สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ สำหรับวันนี้นำความฝันของคนอื่นมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ ฝันต้นๆ จะเป็นความฝันในคืนวันพระ และมีความฝันในคืนวันที่ 6 และ 7 กรกฎาคมมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ฝันแรกค่ะ ผู้หญิงฝันว่ามีผีมาบอกตัวเลข 083 และย้ำอีกครั้งว่า 0083 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นผีตัวดำๆ ไล่ ผีเยอะมาก ท่านผู้ฝันสวดมนต์ผีก็หยุด พอหยุดสวดมนต์ผีก็ไล่ต่อ ผู้ฝันหนีขึ้นรถแล้วผีหายหมดเลย ทะเบียนรถที่ขึ้นในฝันคือ 5980 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเพื่อนสั่งของแล้วโอนไปจำนวน 18,900 มีรถขับใบเสร็จมาส่ง เพื่อนได้เห็นป้าที่มาส่งใบเสร็จ ให้เขาจับเลขธูป ในฝันพูดบอกว่ามี 424 แล้วคุณป้าก็หยิบเลขธูป แล้วป้าพูดบอกว่าของเราเป็นตัวเลข 503 หรือไม่ 508 พูดย้ำแบบนี้สองรอบในฝัน แต่ท่านผู้ฝันเห็นเลขธูปของคุณป้าเป็นตัวเลข 158 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันคือ 096 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 52 ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารางวัลที่ 1 ที่ออกในฝันท่านเห็น 6 ตัวคือ 518605 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นบ้านหลังเก่าที่ต่างจังหวัดเลขที่ 158 หมู่ 13 เห็นคุณพ่อยืนอยู่บนบ้าน ซึ่งคุณพ่อความจริงเสียชีวิตแล้วเมื่อท่านอายุ 80 ปี ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วท่านตกใจสะดุ้งตื่น ความจริงคุณพ่อของท่านยังสบายดี ท่านอายุ 58 ปี จากนั้นยังหลับฝันต่อว่าลอตเตอรี่ของประเทศเพื่อนบ้านที่ออกในฝันคือ 4458 หรือว่า 4450 ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณแม่มาเยี่ยม ในฝันท่านดีใจร้องไห้หนักมากเลย ความจริงคุณแม่ของท่านเสียแล้ว เมื่อท่านอายุ 39 ปี ส่วนท่านผู้ฝันอายุ 42 ย่าง 43 ปี ฝันต่อมานะคะ จะเริ่มเป็นความฝันในคืนวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะ ผู้หญิงฝันว่าได้เนื้อเต็มตะกร้า เนื้อสดมาก ในตะกร้าเนื้อยังกระดุกกระดิก แล้วต่อจากนั้นผู้ฝันยังได้เดินไปที่วัด เจอวัดเก่าๆ ลักษณะคล้ายวัดสมัยโบราณ บ้านที่ท่านนอนฝันเลขที่ 168 ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติมท่านชอบทะเบียนรถของท่านคือ 9547 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลูกชายเสียชีวิตเอาไว้ในโลงเย็น ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ฟื้น ท่านรีบนำเขาออกจากโลงเย็นตัวเขาเย็นมากเลย ท่านผู้ฝันร้องไห้สะอึกสะอื้นจนตื่น ลูกชายของท่านความจริงยังสบายดี เขาเกิดวันที่ 15 เดือน 11 พ.ศ. 2558 อายุ 9 ปี ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติม ท่านเน้นทะเบียนรถของท่านด้วยคือ 7909 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกจากตัวของเขาเยอะมากเลย ท่านผู้ฝันท่านเกิดพ.ศ. 2514 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าหมอนัดคุณแม่ทำฟอกไต ทั้งๆ ที่คุณแม่ความจริงเสียชีวิตแล้ว เมื่อท่านอายุ 68 ย่าง 69 ปี ในฝันท่านเห็นหมอนัดคุณแม่เขียนเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันว่ากำลังย่างเนื้ออยู่บนเตา มีเนื้อเต็มตะแกรง แล้วยังฝันว่าที่บ้านจัดงานแต่ง ตัวเองใส่ชุดแต่งงานสีแดง อยู่ที่บ้านเลขที่ 362/2 หมู่ 9 คนฝันเกิดพ.ศ. 2524 ต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าขับรถราคา 30 ล้านเพื่อที่จะไปจับปลา ในฝันจับปลาได้เยอะมากเลย ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 1604 ต่อมานะคะ ผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันว่าจับปลาตะเพียนได้เยอะกับปลาสลิด แล้วยังเห็นหมายศาลว่าเป็นของตัวเองส่งมาที่บ้าน ในฝันไม่แน่ใจบ้านที่ส่งมา ท่านผู้ฝันมีบ้านอยู่สองหลังเลขที่ 134/179 และอีกหลังหนึ่ง 134/181 แล้วอีกฝันหนึ่งยังฝันว่าตัวเองตายแล้วไปเป็นเปรตอีกด้วย ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 20 เดือน 7 พ.ศ. 2532 มานะคะ ผู้หญิงฝันว่าขึ้นหลังช้าง แล้วช้างมีปีกพาเหาะขึ้นข้างบน ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 14 เดือน 3 พ.ศ. 2543 อายุ 24 ปี ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปไหว้หลวงพ่อกลวยที่จังหวัดน่าน แล้วในฝันยังได้เสี่ยงเซียมซีได้หมายเลข 550 อีกด้วย ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแมได้เล่าค่ะ ผู้หญิงฝันว่าเปิดนิตยสารอะไรก็ไม่รู้ แล้วไปเจอพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ มีตัวเลขเขียนเป็นสีแดงมากเลย อยู่ข้างๆ พระบรมฉายาธิสลักษณ์หมายเลข 509 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่นำมาเสนอนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ